เดดวิงรายงานความเสียหาย
เราได้รับความเสียหายจากระบบสำคัญทั้งหมดท่านเมกาทรอน มันเกิดขึ้นก่อนที่พวกเราจะขึ้นยานมานะ
ซาเวฟ แสดงว่าเป็นฝีมือของออโตบอทอย่างนั้นสิ พวกมันจะเคลื่อนที่ไวมากเพื่อหาประโยชน์จากจุดอ่อน
พวกเขาไม่โง่พอที่จะโจมตีเราโดยตรงนะนายท่าน
ออปติมัสมีการพัฒนาขึ้นมากตั้งแต่เราเผชิญหน้ากันครั้งล่าสุด
ท่านเมกาตรอนในฐานะที่เป็นหมอข้าขอแนะนำให้ท่านสู้กลับ สรรพคุณของ Dark Energon รูปแบบใหม่ต้องน่าประทับใจแต่ผลข้างเคียงมันอาจจะส่งผลกับยานลำนี้ก็ได้
Dark Energon มันอยู่ในสายเลือดข้า แล้วยาลำนี้ก็จะผสมผสานกับร่างกายข้าจนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและพวกเราจะทำลายออปติมัสพรามด้วยกัน
พออินเซปติคอนถอยออกไปข้าก็ได้แรงบันดาลใจจากการใกล้ชิด Power Core และข้าก็ทำดีที่สุด
นายจับเมกาตรอนแล้วก็เขวี้ยงเหมือนกับนักมวยปล้ำเลยใช่ปะ
เราควรทำลายคอนตอนนี้เพราะมันกำลังอ่อนแอ
ยานรบของเมกาตรอนอาจจอดอยู่แต่เจ้าอย่าลืมนะว่าเรามีกำลังน้อยกว่ามากและอีกอย่างเขาเพิ่งได้อินเซปติคอนเข้าไปเสริมทัพอีกแรงหนึ่ง
อาจถึงเวลาที่ต้องโจมตีทางอากาศ
หรือพวกเราควรจะใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดเจ้าหน้าที่ฟาวเลอร์
Spark Attractor ออปติมัส นี่เจ้าแน่ใจแล้วเหรอว่าต้องการเดินสายเนี่ย
ข้าไม่เคยเต็มใจสักนิดที่จะเอาอาวุธพวกนี้มาใช้โดยเฉพาะตอนที่โดนบังคับโดยดีเซปติคอน แต่ครั้งนี้อาจเป็นจุดจบของสงคราม สงครามครั้งสุดท้าย
ใช่ ข้าก็ว่าอย่างนั้น
ออปติมัส ข้ากำลังตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้นกับพลังงานในยานของดีเซปติคอน มันเหมือนจะเป็น Dark Energon
ออโตบอทเตรียมตัวแปลงร่างได้
เดี๋ยวก่อนพราม ถ้านายกำลังจะปรับใช้อาวุธพิเศษในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับดีเซปติคอน ในฐานะที่ฉันเป็นตัวแทนของชาวโลก ฉันควรเป็นพยานให้นาย สวยงามอะไรแบบนี้
ออปติมัส เจ้าไม่เคยทำให้ข้าผิดหวัง
บัมเบอร์บีตอนนี้ อาซีบัคเฮดหลบไปเร็ว ตอนที่เจ้าติดตั้ง Spark Attractor จะต้องเคลียร์รัศมีก่อนที่จะปฏิบัติการ บัมเบอร์บี
ของข้า
ข้าไม่เคยคิดเลยว่าเรือเราจะเต็มไปด้วยบีมแช่แข็ง
โอ้โห ฮึบ เออ เออ
วันคริสต์มาสในฟิจิ ฮะ
Spark Attractor ถึงเวลาที่ข้าจะไปเก็บมันมาเป็นของข้าสักที และใช้ทำลายออโตบอท
ได้ยินไหม ขอกำลังเสริมด้วย
อะไรกันเนี่ยกำลังจะไปไหนเราใกล้มันแล้ว
ท่านเมกะตรอนดูเหมือนว่าเรือกำลังทำงานเอง
ลบคำสั่งซะ เฮ้ย
ระบบกำลังผ่านการควบคุมตัวเอง ตอนนี้เรือมีคุณสมบัติเป็นของตัวเอง
เป็นไปไม่ได้หาเบาะแสของปัญหาและวิธีแก้
อย่ามายุ่งกับระบบของข้า นี่เป็นคำเตือนถึงเจ้าคนเดียวเท่านั้น
คำเตือนเหรอ
หน้าที่ของข้าสำคัญกว่าของเจ้าไซเบอร์ตรอนตัวไหนที่เข้ามายุ่ง จะถูกลบล้าง
ยานรบของข้ากล้าขู่ข้าที่เป็นเจ้าของอย่างนั้นเหรอ
เหมือนว่ามันทำงานในการถอดรหัสข้อมูลพื้นฐานโปรเจกต์ไอคอนได้ดีกว่าที่เราทำด้วยนะ รหัสโดนถอนแล้วกำหนดใหม่แล้วด้วย
จากที่พวกเราได้วิเคราะห์กันเรือกำลังไปที่นั่นอย่างเห็นได้ชัด
ความต้องการของข้ารู้ไว้ยาลำนี้ไม่ควรทำอะไรนอกจากความต้องการของข้าเท่านั้น
เจ้าไม่มีความหมายแล้วสิ่งประดิษฐ์ไอคอนจะเป็นของข้าเพียงคนเดียว
แต่ข้าคือเจ้าเมกะตอนข้าเป็นผู้บังคับบัญชาของเจ้า
เจ้าไม่มีอำนาจอีกต่อไป
กู้การควบคุมยานลำนี้กลับคืนมาจะด้วยวิธีใดก็ตาม ทุกคน ไปตัดไฟที่เมนเฟรมซะและหยุดการถ่ายทอดข้อมูลเดี๋ยวนี้
พวกเขายังอยู่ แต่ข้าไม่เคยเจอสภาวะหยุดนิ่งแบบนี้มาก่อนเลย
ตอนนี้ยานกำลังข้ามแอตแลนติก และบินตรงไปยังอเมริกาเหนือ
เดี๋ยวตามมันได้เหรอ
ทำไมไม่ซ่อนตัวเหมือนเคยล่ะ
ไม่มีใครเข้าใจเหมือนกัน พวกเขามายิงพวกเราแล้วพวกเขาก็จากไป
พวกเขาไม่สนใจแม้กระทั่ง Spark Attractor นะ
การที่ยานไม่ซ่อนตัว อาจเป็นเพราะต้องการจะเปิดการสื่อสารแล้วก็
ใช่ใช่นี่เจ้ากำลังแนะนำว่าก็แค่โทรหาเมกาตรอน แล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้นบนนั้นอย่างนั้นเหรอ
อืม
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 ท่านเมกาตรอน คอมพิวเตอร์ถอดรหัสชุดที่สองของพิกัดได้แล้ว บางทีเราน่าจะปล่อยให้มันทำต่อไปนะ
ข้าไม่จำเป็นต้องขออนุญาต
ออโตบอทเอาโพสโอเมก้าหนึ่งเรียกเรือรบของดิเซปติคอน เมกาตรอน โปรดตอบด้วย
กบฏต้องสิ้นสุดเดี๋ยวนี้
เมกาตรอน
เมกาตรอนถูกปลดประจำการแล้ว
เจ้าคือใคร
แล้วเจ้าล่ะ
นี่เจ้าเคยควบคุมเรือรบของดิเซปติคอนหรือเปล่า
ข้านี่แหละคือเรือรบ ไซเบอร์ตรอนตัวไหนที่เข้ามายุ่งกับภารกิจของข้าจะถูกลบล้าง
ภารกิจอะไร
ภารกิจสำคัญคือถอดรหัสข้อมูลของไอคอนและแก้เทคโนโลยีของดีเซปติคอน
ทำเพื่ออะไร
เขาตัดสาย นิสัยไม่ดี
แย่มาก เรือรบยักษ์กำลังบินอยู่เพื่อเก็บสะสมอาวุธทำลายล้างสูงของดิเซปติคอน
เออแต่เรือรบลำนั้นมากับดีเซปติคอนผู้เป็นกลาง
แล้ว
นี่อาจจะเป็นโอกาสเดียวของเราที่จะขึ้นไปดาวน์โหลดข้อมูลของไอคอน
ออปติมัสถอดรหัสได้
ดีมาก ข้าจะแทรกเข้าไปในยานรบของดิเซปติคอน
ผมว่าไม่ดี เราก็เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกนั้น
บางทีกับเมกาตรอนด้วย แล้วก็พวกพราม
แต่เรือลำนั้นไม่ทำร้ายฉัน และฉันก็สบายดี
บางทีเรือไม่สนใจมนุษย์
เยี่ยมไปเลยเจ้าหน้าที่ฟาวเลอร์ แต่ปัญหาแรกของเจ้าก็คือข้าเป็นคนพาเจ้ากลับมาที่นี่ และเพื่อที่จะดาวน์โหลดข้อมูลพื้นฐาน เจ้าต้องมี drive ที่รองรับการถ่ายโอนข้อมูล
อะไรเหรอเนี่ย
ต้องมีผู้ช่วยเรื่องเทคโนโลยีและกำลังเสริม
พวกเรามาถึงแล้ว
เยี่ยม ข้อมูลหลักของมันน่าจะดาวน์โหลดได้จากคอนโซล
อืมเออนั่นตัวหนึ่ง หมอน็อกเอาท์โดนน็อกแล้ว
ดูนั่น มีรหัสสองชุดที่ให้พิกัดของไอคอน สาม เราต้องรีบแล้วล่ะ พอร์ตอยู่นั่น
เออ ทำไมเรือมุ่งหน้าไปแมนฮัตตันล่ะ
เพราะว่าที่นั่นเป็นพิกัดแรกหรือเปล่านะ
พวกไซเบอร์ตรอนจะไปทำอะไรที่เมืองแอปเปิลลูกใหญ่นะ
ในยุคที่ผ่านมาซากของไอคอนฝังอยู่บนโลกเจ้าหน้าที่ฟาวเลอร์ ก่อนที่จะถูกตึกเหล่านั้นสร้างทับซะอีก
หมายความว่าถ้ามันอยากได้ของ มันก็ต้องทำลายตึกแถวนั้น
ภารกิจตรงนี้เสร็จสิ้นแล้ว แล้วเราต้องทำยังไงต่อล่ะ
ข้าขอแนะนำให้เจ้าหยุดระบบการนำทางก่อน เปิดรายการนำทางหลักขึ้นมา
ตรงนั้น
อยู่นี่เจ้าหนู
เจ้าหน้าที่ฟาวเลอร์
โอ้ย การเข้าถึงระบบค้นหาจะต้องไม่มีสัญญาณใดมารบกวน
ตรงนั้น
เปิดเผยตัวเองซะ
มันไม่เห็นเรา
ใช่ ปกติมันจะสแกนรูปแบบที่เป็นคาร์บอน แต่ถ้าค้นหาจากพารามิเตอร์แล้วก็
เราจะถูกย่าง
พวกเจ้าต้องกลับมาก่อน
ไม่ มีอยู่นับล้านชีวิตในเมืองนิวยอร์ก มีแค่เราสามคนเท่านั้นที่จัดการปัญหานี้ได้
แต่เจ้าจะแย่นะแจ็ค จากข้อมูลเรือฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว เมกาตรอนได้สั่งให้ดาร์กเอเนจอนซ่อมแซมทุกๆจุดบนเรือ
เดี๋ยวก่อน หากเรือเป็นเชื้อเพลิงจากดาร์กเอเนจอน ก็ทิ้งมันได้ใช่ไหม
อืม เจ้าจะต้องกลับด้านเอเนจอนของเรือรบซะ เจ้าวิ่งไปตามท่อด้านบนนั้นนะ แล้วพวกเจ้าจะไปเจอกับแกนพลังงาน
เฮ้ย
เมกะตรอนคิดเหมือนเรา
งั้นเราก็มาถูกทางแล้วสิ
และวิธีการเติมวาล์วเข้าเอเนจอนจะต้องสั่งการด้วยมือเท่านั้น
ด้วยมืองั้นเหรอ
ฉันจัดการเอง อ๋อ อ๋อ เออเออ เออ เออ เออ
ข้าโดนรบกวนโดยพวกต่างดาว
โอ้โอเราเพิ่งทำเองอะ
เฮ้ย เฮ้ย
ปรสิตทุกตัวต้องโดนกำจัด
เฮ้ยอยู่ทางนี้
แจ็คไม่วิ่งหนีไป
ช้ามาก
วิกฤตการณ์ถ่ายพลังงาน ถ้าอยู่ใน คำสั่ง ต้องทำตัว เป็นฝ่ายกลาง
วิ่ง
ขอบคุณออลสปาร์ค
ราเชต เปิดสะพานข้ามมิติ
เดินสิเจ้าทหาร
เจ้าบีเวอร์และเป็ดมีวอลนัทและแกรมมา
เฮ้ยเพลงอะไร
ดาวน์โหลดเสร็จหรือยังเนี่ย
เออเออไฟล์ไอคอนคงจะใหญ่มาก
เจ๋งเลย มาเถอะรีบไปกัน
แจ็ค
พาฟาวเลอร์ไปก่อน ได้นิดนึงก็ยังดี ฉันไม่กลับไปถ้าไม่เอาไดรฟ์ไปด้วย อ๋อ
พูดว่าอา แต่ข้ามีทางเลือกที่สองให้เจ้า
ว้าว
โอ้ โอ้ย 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 ท่านเมกาตรอนข้า
นี่เจ้าปล่อยพวกมันไปพร้อมกับ ข้อมูลสำคัญอย่างนั้นเหรอ
การดาวน์โหลดข้อมูลพื้นฐานไอคอนไม่สมบูรณ์ซะทีเดียวนะ แต่ถือว่าโชคดีที่พวกเราได้รหัสพิกัดเรือมาตั้งสี่ชุด
งั้นพวกเราต้องรีบแล้วล่ะเพราะว่าเมกาตรอนก็มีข้อมูลเหมือนที่พวกเรามี และเขาก็คงไม่ลังเลใจที่จะได้ทำให้เกิดวันโลกวินาศขึ้นมา บนโลกของเราใบนี้